ไม่เข้าไม่เข้า
เฮ้ยพี่ขออัปเกรดกล้ามเนื้อเลยจังหวะนี้
ไม่เข้า เฮ้ยพี่ผมขอเลยนะเนี่ย
แล้วก็เอ่ออันนี้ power จำเป็น
เอ๊ะ
อันนี้ gravity อะ zero gravity
เอา speed ดีไหม
stun grenade ไม่น่าสามบาทแต่ว่ามันก็ โอ้ ลดสี่สิบห้าบาทไม่ไม่คือตายมาของหาย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะขอดูสิ เฟียเฟียเทอร์ที่อะไร
อ๋อ
อ๋อน่าจะเป็น warp ป่ะเห็นมัน warp
ว่าไง
ดูสิ ไม่ใช่วะอ๋อกระโดดสูงป่ะไอไอห้องลับอยู่ไหนนะ
เอานี่ปะ
นี่เออว่ะกระโดดสูงจริงวิ่งกระโดดสูง เอาหายไปแล้วเอานี้
พี่พร้อมยัง
ยังยังยังใจนี้หน่อยเออยาคนละขวดใช่ไหมหนึ่งสองเอาอีกเอาอีกขวดนึง
ผมผมใช้สองเลยพี่ผมใช้สองเลย
อ๋อไอ้เงี้ยเก็บไว้กับตัวเหรอ
ใช่เอ้ยผมใช้เลยดีกว่าเพราะว่าเลือดผมเยอะเพราะว่าไงนี่นวด
อายุเหลือเหลือเท่าไหร่
สามสิบหก
สามสิบหกยูต้องใช้เพิ่มเพิ่มเลือดสักห้าสิบแล้วกันห้าสิบมีไหม
ใช่ผมต้องเพิ่มเลือดห้าสิบหน่วยฮะ
เอ้าห้าสิบไม่มี
ไอ้นี่กี่กองพี่ใช่ไหมพี่พี่เล่นถูกเกมใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยถูกถูกถูก
อ๋อโอเคโอเค
เอาปืนมายิงเอาปืนมายิงผีไหม
เออได้นะ
โอเคมันงั้นเดี๋ยวพี่สละเอเลือดให้อยู่ไว้ให้อยู่ใช้ไปเดี๋ยวพี่
พี่พร้อมยัง
แป๊บนึงนะพี่ว่าอยากได้ energy เพิ่มแต่ไม่เป็นไรช่างมันแล้วกัน ของพี่กล้ามเนื้อไปเลย let's go อัดอยู่นะโอเคดูคลิป
อืมไว้มันแหวนไปปล้นบ้านชาวบ้านกันดีกว่าวันนี้
บนบ้านชาวบ้านอะไรเนี่ยอ๋อหอวิทยุโอเค
นี่ปล้นเลย วิทยุอ่ะเลเวลสี่
เย้ไป
ลุย สไลด์
ไปเดินนำเลยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนรถชน
โอเค
ไอ้หลวงพ่อมาแล้ว
อืม
ไม่ใช่หลวงพ่อแล้วเป็นอะไรนะเป็นซัมซุงเหรอ
อ๋อไม่ใช่
เออ
เออ
พี่เช็คหน้าเออมึงทำ
เออผมเป็นอินเทลอินเทล
มึง ผมอะ Android พี่ Android ข้าง
อู้ ซี พี ยู สองเครื่องสองสองที่เลย
อู้
อันเบิ่มเบิ่ม มาช่วยกัน
ยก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 
ไหนไหนไหน
ไอเอาเอามันลงเอามันล้มลงมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถือหัวเอง
โอ้ โอเคเอ้ยจับอยู่จับอยู่พี่ย้าย
เฮ้ยอย่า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 ทุบอย่าทุบแรงนะ
ไม่ทุบไม่ทุบไม่ทุบผมจับอยู่
ไอยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่จะยกข้างหลังให้ไอยเลื่อนเลื่อนเลื่อนเข้าไปข้างในนี่เออ
ดึงมาทางนี้ก่อน ดึงมาทางนี้ก่อนเออดึงมาทางเราก่อน
อุ้ยโอเคมา
พี่ลาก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 
มาพี่พี่ลากอยู่ไอ้เจ๊กเจ๊กปล่อยเลยเจ๊กปล่อยเลยยกยกสองคนก็ได้
โอเค โอเคโอเคโอเค
ยกสองคนหน้าหลังก็ได้
ไปนะไม่ไม่ไม่ ผมวางก่อนวางก่อนเดี๋ยวผมจับหลังจับตั้วพี่ผมตรงหันตรงๆอย่าเพิ่งเอาเสียบเข้ามานะเออ
โอ ย อย่าอย่าเอาอย่าเอาหัวมันเข้าไปนะ
โอเค
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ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 
วาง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 
อย่าวางอย่าวางอย่าวางเข้าไปอย่าวางเข้าไปปล่อยเลยไปไปไปโอเค
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปไปไปเออ
อ่ะปล่อยนะ โอเค
โอเคแค่นี้แหละแล้วก็ไป
เพิ่งวางเข้าไป
ไปไป
เอาอีกอันหนึ่ง
เพิ่งวางเข้าไป
นี่
ห้อง ตรงนี้น่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่
ยกยกยกตรงยกตรงท้ายมันอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกตรงยกตรงก้นมันเฮ้ยเจ้า
ไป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 
ตกใจหมดนี่เนี่ย
อุ้ยเฮียเฮ้ย
อะไรพี่
โนมคือว้ายกบ
เฮียกบ
เทียบเทียบเทียบกบเทียบกบ เทียบกบเทียบกบเทียบกบ
ด้วย
ทุบกบทุบกบผมสตัน
เทียบกบ
หลวงพ่อโดนผนึกหลวง
ผมสตัน
อย่าเพิ่งใจเย็น
พ่อออกไม่ได้
ใจเย็นกูกำลังทุบอยู่ ทุบมันขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
เออ
ขึ้นลงอีกขึ้นลงอีก
ทุบมัน
ลง
ขึ้นลงอีก
ขึ้น
ทุบ
ลงเออตายเว้ย
ลง เออ
ได้มาสี่พันสองโอเค
เฮ้ยเกือบแล้ว
ยื่นหลวงพ่อโดนผนึก
ไอ้เหี้ยหลวงพ่อกูติดอยู่นี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยหลบก่อน
เอามา ว้า
ไอ้เหี้ยหลบก่อน
มึงเจอกู ไอ้ยักษ์
เหี้ย
ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นวะ
พี่กูระบมกันตรงนั้นอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มาเร็วมาเร็ว
เอ๊ะเอ๊ะลบ
ไป
ไม่ต้องหลบดูอยู่ อ่ะพี่เกิดได้เลยนะ
รับทราบ
เราเก็บ
รับทราบ
ของนี้ไว้ผมต้องได้ใช้
เอ้า
เอ้า
ไอ้เสร็จของแตก
เอ้า
What
what
ไม่ตั้งขึ้นของแตกเลย
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
What
what
ของพัง
งามไส้แล้วไงเรา
ชิบหายแล้วเอาเฮียละไอ้โย เฮ้ยพี่รอผมหน่อยเดี๋ยวชุบแล้ว เข้าเลย ผ่านเว้ย แม่งเมื่อกี้ตู้น่าจะใหญ่เกินไปน่าจะไม่ให้ ไม่หวาดเสียวว่ะ <laughs> เกิดแล้วเกือบไปเกือบโดนดูด เกิดแล้วโอเคผมชุบให้
เอ่อเก็บความรู้ครับน้องๆ
อยู่เดี๋ยว
อ๋อยูยูมีงานเข้า
หลบอยู่ห้องนู้น
อ่าเก็บความรู้ครับน้องๆ เวลาทุย พี่จะบอกว่า เวลาเวลาเอาของเข้าอ่ะอย่าให้มันเกินขอบเว้ย ไอ้เมื่อกี้พวกเองไม่ตั้งขึ้นใช่ไหมไอ้เนี่ยแม่งยาว
อ๋อ
เฮ้ย
เกินแม่งก็ทุบ
สองพัน
ไอ้นี่มาเก็บความรู้เก็บความรู้อีกรอบ เก็บความรู้
ผมรู้แล้วได้ยินแล้ว
อ่ะแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมี
เออไม่ได้ยินอยู่
ผมได้ยินพร้อมกับตัวใหญ่อะพี่
อีกอย่างหนึ่งมีมีอีกอย่างหนึ่งมีอย่างหนึ่ง เวลาเวลาพวกเองเอาของเกินเข้าไปใช่ไหมแกะพวกพวกเองเอาเกินเข้าไปเลยมันจะทอนมาเป็นเงินทอนเองเงินทอนอย่างเงี้ย ไม่ว่าเงินจะใหญ่แค่ไหนมันจะมันจะใหญ่ตามปริปริมาณเงินเพราะงั้นยัดเข้าไปเลย
เอาหรอกพี่
ยัดเพื่อชุบ
ผมกำลังสังเกตกันอยู่ว่าจะเอายังไงดีว่า
ได้เลย
พันหนึ่งเอาก็ได้ปะไอของอันตรายนี่
ยัดมา อันตรายเก็บมา
โอ้
ตกใจหมดพี่ เอ้าข้างบนมีอะไรไหมเจ๊
ไม่เหมือนมีห้องไปต่อมากับกูกัน
ยัง ยังไม่ขึ้นยังไม่มีใครขึ้นไปข้างบนใช่ไหม เอ้าก็ยังไง
สองบนเฉย ใช่แค่สองบน
อ๋อมีทางมีแค่ทางเชื่อมไม่เฉยเหรอ
อ่ะอายุลงไป
โอ้เกือบแตก
ไม่ไม่แตกมันมันหายง่ายขึ้นไม่แตก
โอเคปะ
เก้าพัน ไป
พี่ผมมีห้องหนึ่งที่
โอ้เสียดายเสียดายเงินสองหมื่นมากเลยเออ
อืมเสียดายอยู่
พี่ผมมีห้องหนึ่งที่อยากจะนำเสนออ่ะฝั่งนู้นอ่ะโคตรเด็ดเลย
อุ้ยเฮีย
ที่เสียงแม่งดังที่หมายเลย
อันไหนเด็ด อุ้ยไอใหญ่ ไอใหญ่
เรายังไม่เคยมาเนี่ย
ไอใหญ่อยู่กลางนะอยู่กลางแมปเลย
อืม
เฮ้ยห้องนี้ไอ้เหี้ยนี่มันห้องจู
อะไรอะ
ต้องจุกพีอะ
ผมไม่มีนี่หว่าห้องนี้
ว่ะ ห้องนี้จูกได้ห้องเนี้ย
ห้องตำนานผมนี้ดีกว่า
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวดันเข้าให้
เอา
ดันเข้าให้
เอาเอาเอา
พี่ถ้ามันอยู่หลังประตูอะพี่ฮาเลยนะบอกไว้ก่อน
กระทืบทืบแม่งทางรถโอ้ตัว
โอ้ย กระทืบพวกผมนี่ไงเออ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เหี้ย
ห้องแคบ เออมีมีใครขึ้นไปอยู่ข้างบนยัง
ดูแล้ว
ตรงนั้นน่ะอะไรอ่ะ
ไม่เหมือนจะไม่มีอะไรเฮ้ยอะไรอ่ะ
เออว่าเรา นี่ไงมี
ลิงลิง
เอ้าไม่ขึ้น เอ้า
ผมขึ้นเอง
เออ มาไอ้ส่ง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 
อ่ะถึงไหม
ไป
โอเค
ไปไหนละโอเค
ไป
เหี้ยเงินจะถึงไหมเนี่ย สาม
ไม่รู้อ่ะ
สาม สามที่เลยนะเราต้องส่งเงิน โอ้ยนี่ไงลิง
ใช่เราจะได้ประมาณสี่ประมาณหมื่นสี่เลย
ลิงลิง
อะไร ลิงเหรอ เอาหมดแต่ตอนเนี้ย
อืม เสียงดังก็ช่างแม่งอะ <laughs> ตอนนี้
เออไม่สนละ
เงินจะไม่พอเอาเลยดูทรง เฮ้ยเราต้องผ่าห้องกลางว่ะใช่ไหม
เออ
หรือว่าต้องไปฝั่งนู้นได้
โอเคห้องต่อที่สอง
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ ห้องนี้ยังคุ้มกว่าอย่าเพิ่งเปิดสิ
เออว่ะมันอยู่ใกล้เนาะ
ใช่มันอยู่ใกล้ อ้าวชิบหายแล้วไงงานคืองาม
อ้าว
เฮ้ยแต่ฝั่งนู้นมันมีห้องเดียวนะห้องสุดท้ายเอ้ยพี่ว่าฝั่งนู้นใกล้กว่าว่ะ
ไฟแล้ว เฮ้ยฝั่งนู้น ฝั่งนู้นไกลกว่าผมเข้าไปดูมาแล้วมีต่อไปอีกสองบล็อกสามบล็อกนู่น
เหรอ
อ้าวงั้นเลย
งั้น ไม่เป็นไร
ผมถึงบอกไงว่าต้องเหี้ยกบ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
กบ
กบนรก
ยี่คิโลโลเข้าห้องนู้นไปแล้ว
มีแท็บมีระเบิดไหม
มี เล่นให้
ไม่ลุมทืบลุมทืบลุมทืบ
นี่นี่ นี่มันโดดเห็นไหมมันโดดมันโดดปะ
ล่อล่อล่อมันล่อมันล่อ
เอามันมาโดนมันมา
ยูยูระวังหลังเจ๊กเจ๊กกำลังเอาแท็บไปเฮ้ย หนุ่มอยู่ข้างหลังยู
โดม
กระทืบ ทืบแม่ง
ดูมัน
ทืบแม่งเลย
โอเคแล้วไอ้กบอยู่ไหน
กบวิ่งไปนู่นแล้วโดดไปนู่นแล้ว
โอเคงั้นปล่อยมันไป แล้วรถอ่ะ
บู
อุ้ยกบอยู่นี่กบอยู่ตรงนี้กบอยู่ห้องกลาง
พี่ เอารถรถพี่เอารถมาผมจัดการกบอีก
เดี๋ยวไป
กบอยู่ห้องกลางห้องกลางเลย
ไหนไหนไหนกลางไหน
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้กูหน่อยเดี๋ยว
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกูรอให้เดี๋ยวกูรอให้
ก็มาเลยนะ ไม่รู้ต้องหา ดูซ้ายดูขวาวะดูกบดิ
ดูกบระวังระวังใหญ่นะ
ไม่มี
เออ
ระวังระวังพี่ใหญ่นะ
เหี้ยพี่ใหญ่แม่งโหดจัดเลยเหี้ย
ไหนไหนก็ไหนไหนละไม่สนกบแม่งละ
อืม
สงสัยมัน despawn หายไปแล้วมั้ง มาแล้ว
เอาพี่อยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่ โอเค
พอพอยังถึงยัง
เอ้ยจะล่วง ถึงแล้วถึงแล้ว
ผ่านแล้วมั้ง
พันเก้าหมื่นเก้า
ไปไป ไปเลยไปเลย
โอเค
กบกบน่าจะวิ่งเข้าห้องนี้มั้ง
ครับ
เดี๋ยวผมเช็คหน้าก่อนผมเช็คหน้าให้ก่อน อย่าชนผมนะ
พี่พี่ระวังนะ
เย้
ระวังเลยนะ
เดี๋ยวผมเดินหน้าให้ก่อน
เช็คหลังเลยเด้อ
ผมเช็คหนังอยู่ฟังเสียงอยู่
เย้
ไปไม่มี
นี่มันบริการดนี่หว่า
ไปไป
บริการคุณก็คุมหลังนี่ อะไรตรงยาวตรงยาว
ไป
Let's go
เก่า
go let's go
ต้องคุมพี่ต้องคุมไม่ได้เงินเป็นเงินเป็นทอง
เป็นทองเป็นทองเป็นสลึง
เออเออเอ้า
เฮ้ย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 เอา
อ้าวเรียบร้อยเอา
เฮ้ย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 หยุดหยุดหยุดระวังระวัง
โอ้ยเกือบโดน
ไอ้เหี้ยถ้าตายนี่ผมบอกเลยฮาจัดเลย
แล้ว
เกิดใหม่พี่เกิดใหม่เกิดใหม่คิดมาก
เมื่อกี้
เออ
เมื่อกี้จะบอกว่า นั่งนั่งทับหัวนั่งทับหัวเจ๊
เออ
แล้วก็มองหน้าเจ๊เจ๊แม่งมองหน้าแบบ ตาแข็งใส่กู เหยียบหัวกูทำไม
ไอ้เหี้ยตัวละครมันตาย
แอนดรอย แอนดรอยข้างนี้
เห็นดอยข้างเลยอะ
เหี้ยดอยคักไอ้เหี้ย ส่วนกูตอนนี้เป็นงานมากเลยอะ
อืม เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เดี๋ยวผมนี่แหละจามแม่งเลย
อ๋อ
เฮ้ยขวดไวน์สองพันเก้าอย่านะ
หยุดแล้ว
ของลีเอาไปกินกัน
โอเคข้างหน้ามี
อุ้ยเดี๋ยว
ข้างหน้ามีจุดขายแล้ว
ไปพี่รอผมหน่อย
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นข้างบนก่อน
เฮ้ยขวาขวาขวาพี่พี่ไปดูขวาเอง
ไหน
ขอขึ้นข้างบน
โอเคได้ไปด้วย
รอแป๊บนึง
เอาเลยเอาเลยเข้าตัว
โอ้ยใจเย็น
เข้าตัวเข้าตัว
อุ้ยสองหลอดเลยเหรอโคตรแพง
ใช่สองหลอดเลย
ไปได้
ไปพี่มันจะขอเช็คเข้าบนไปพี่เข้าบนเช็คยัง
ไม่มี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 
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
เราเราดู
ถ้าไม่มีก็ไปเลย
เราดู ที่ขวาได้ไอ้เราดูแท็บได้
หมดแล้วปะเนี่ย
ผมดูอยู่เนี่ย
อาบน้ำแบบ เฮ้ยเดี๋ยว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 เสียงอะไร
เสียงผมนี่ไง
ไม่ไม่ไม่
อยู่ระเบิด เลย
ได้ยินเสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่ข้างนอก
เอาชิบหายแล้วงั้นน่ะ เอาละผีมันดักแล้วนะ
ข้างหน้า
ระวังนะ
ข้างหน้าไม่รู้ตัวอะไรเมื่อกี้เห็นดำ
ตัวใหญ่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 พี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่นะ
ตัวดูดอะตัวดูดอะเออตัวใหญ่เลยบิ๊กเลยบิ๊กเลย
อ๋อไอตัวไอตัวนั้น
ๆโอ้โห
โนมาโนมา
ซ่อนดิซ่อนดิเฮ้ย
จับนมก่อนไหม
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนม
ลบลบลบ
เหี้ยนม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 
ชิบหายแล้วกู
ใครพี่ทำอะไรเนี่ย
มันยังอยู่
มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลาง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มันอยู่ตรงกลาง
ทางออกทางออก
มีคนกระทืบโนมมันเลยว่ะ ไอ้เหี้ยมีคนกระทืบโนมมันเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยกระทืบอย่างมันอ่ะ
มาแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มึงมาเด้มาเด้
มาดิไม่กลัวเว้ย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกพี่เอาอีก
<laughs> กูเล่นด้วย
เอาอีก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 
กูชอบมากเลยทำร้ายข้าวของเอ้ยตีตีตีตัวหนึ่งได้สองเลย
เออ ตีคู่เลย
เฮ้ยป่ะ
ตีคู่แม่งไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ที่ทำลายโนมันที่หาย
ข้างหน้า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 
ไปเยอะจังวะไอ้เหี้ยผลิตลูกกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แตกไปไอ้เหี้ย ดูดู
อุ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะ เอ้าเอ้ามึงไม่ตายเหรอ
ตีแม่งไอ้เหี้ย
อู้กบมา
อุ้ย
กลับมาลบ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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยระวังระวัง
เอา
ไอ้ที่ไม่ไม่โดนอะไรเลย
ไม่โดนได้ไงวะ
ระวังโดนตัวเองนะ
เฮ้ย
ไอ้ขี้นมเยอะชิบหาย
หลบก่อนหลบก่อนหลบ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  เอ๊ะทำไมมันเยอะเกินไปวะ
เออดิ
ห้องนี้
เฮ้ยเยอะเกิน
เยอะเนี่ยเอ้ยเอาต้องออกแล้วไหม
กบกบมาพี่พี่ปิดตัวใส่กบเยอะ
กูกูดันดันกบอยู่
โอ้ย
อุ้ยเหลือแล้วหนึ่งช่วยด้วยเหลือแล้วหนึ่งช่วยด้วย
พี่โดนด้วยเหรอ เอ้ยเฮ้ยอยู่เฉยอยู่เฉย
พี่โนมาอีกแล้วโนมาอีกแล้ว
เจ๊กเจ๊กหลังมึงเจ๊กเจ๊ก
พี่เอาเลือดไหม
ไอ้ไม่ใช่ยูนี่วะ
ผมอยู่นี่ไอยู
ยูมันจะโดนใส่มึงแล้วยู
เหี้ยโอ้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 
นี่นี่พี่พี่
อะไร
ที่
ให้พี่
จะเอาเหรอ
โนมมึงเยอะจังวะ
พี่มาเอาไหมพี่มา
ได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเอามา
โนม มึง
มา
มึงเยอะไปแล้ว มึงเยอะไป
ใช่มันเยอะเกินเหรอ
อืม
มึงผลิตลูกหลานเยอะขนาดนี้เลยวะ
ไปอุ้ยอุ้ย
หลบหลบก่อนระวังระวังแถบทางหน้า เหี้ยประตูพัง
โอ้ยดักงี้เหรอ ดักงี้เหรอพี่
เอ้า
โอ้โห
อุ้ย
อะไรวะ
ชิบหาย
จะดึงประตูออก
ใครโดนเหรอ
ใครมันเอาประตูมาบังอ่ะ
โอ้ย เวยเนย
ไม่รู้อะลงไปลงไป
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยโดนดูด
มันดูมัน มันดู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 ไม่โดนมันดูไม่โดน
มันจะมามันจะมา
ตามมา
กูวิ่งแล้ว
โอเคทางอ่อนข้างหน้าแล้วไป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 
กิ้ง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 ลุ้นลุ้นกิ้งลุ้นลุ้น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กิ้งลุ้นลุ้นเออกูรอดแล้ว
เอ
เออโอ้ย
อ ไปไปตรงนี้
อุ้ยคนละทึกไอ้สัตว์
ทำไมตา
โนมแม่งโคตรเยอะเลยเฮีย
เยอะทำไมตานี่มันตึงเครียดจังวะ
ขี้นมอย่างเยอะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย กบมา
ไอ้เหี้ย
ทั้ง
ทั้งกบทั้งโดมไอ้เหี้ยมาหมดเลยไอ้สัตว์อะไร
นม
ไอ้เหี้ยแล้วโดมไม่งดู
วะเนี่ย
นม
มาเป็นดงเลยเหี้ยคลิปนี้แก๊งโดมแน่เลยสงสัย
เออ
กูทุบกูทุบนมยับเลยเมื่อกี้
เหี้ย